อันนี้ก่อนส่งงานนะครับผมเก็บรายละเอียดนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นชุดเพลาลอยนะครับเป็น powder coat นะครับ เป็นสี powder coat นะครับทน ทนเบนซินนะครับทน แรงกระแทกนะครับ จะแข็งแรงกว่าสีธรรมดาทั่วไปเยอะนะครับ นะครับ เล็บจิกนี่ มันจิกเต็มที่นะ ไม่มียุบ ไม่มีทางยุบครับ powder coat ชุดเพลา powder coat นะครับผม อนาคตนะครับอนาคตจะเป็นสีโครง powder coat ทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ กำลัง ออยู่ในระบบดำเนินการอยู่นะครับสีชุดโครงนะครับ เราจะนำเข้าสีมาเองเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังนำเข้ามาอยู่นะครับผม สีโครง powder coat เจอกันนะครับผม ชุดเพลาเป็น powder coat ทั้งหมดนะครับ ชุดเพลาตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็ powder coat นะครับ powder coat หมดเลยทนแรงกระแทกครับผม นี่ก็ powder coat นะครับ สวยมากครับสีนี้ วันนี้ก็จะติดตั้งเครื่องยนต์นะครับผม นี่ก็กำลังเก็บงานข้างในไม่ต้อง ข้างในข้างในไม่ต้องเท่าไหร่
อืมต้องเอาแค่นอกใช่ไหม
อ่าอ่า นี่นี่เอาให้ข่าวเลย
อืม
อ่ากำลังเก็บ เก็บชิ้นงานนะฮะอ่ะนี่ เก็บทำความสะอาดชิ้นงานนะครับชุดลูกปืนนะครับจะเงาอย่างนี้เลยครับ กำลังเก็บ งาน เดี๋ยวรอชมนะครับผมประกอบเสร็จนะครับคันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับผม อ่าเป็นเขียวนะครับผม สวยมาก เนียนทุกจุดนะครับผม ให้ดู ตอนนี้ก็โครงเข็นก็สามารถสั่งได้เลยนะครับโครงเข็นรอไม่นานนะครับ โครงเข็นที่อ่าจะมีทุกอย่างนะครับยกเว้นอ่าเครื่องกับแท่นเครื่องนะครับผมชุดนี้จะไม่มีนะครับ ชุดนี้ไม่มีแต่ชุดเพลาอะไรมีครบหมดเลยนะครับผม ลูกค้าไปวางเครื่องได้หมดนะครับเป็นเครื่องสามร้อย เครื่องสองร้อยห้าสิบ อ่าร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้านะครับผมวางได้หมดเลยจะวางมอเตอร์ก็ได้นะครับผม วางมอเตอร์ไฟฟ้าได้หมดนะครับเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องอเนกประสงค์นะครับ อ่า หรือว่าจะสนใจแบบพร้อมขับนะครับพร้อมขับตอนนี้ก็มีเป็นเครื่องอเนกประสงค์นะครับเริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเครื่องไฟฟ้าสองร้อยสิบซีซีตัวนี้นะครับราคานะครับตอนนี้ปรับขึ้นนะครับ ราคา สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับผมจะได้เป็นชุดเพลาสีดำแบบนี้นะครับ ทำสีให้สวยงามอย่างนี้นะครับ สั่งสีได้เลยนะครับผม อ่าถ้าเกิดเป็นออปชั่นบวกชุดไฟหน้านะครับชุดไฟหน้าไฟหลัง อ่าราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม อ่าแล้วก็อาจจะมี ตัวเรือนไมล์ให้นะครับผมมีตัวเรือนไมล์วัดอ่าวัดความเร็วนะครับผมตัวท็อปสุดนะครับของตัวเครื่องไฟฟ้าราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ให้ดูรอยเชื่อมนะครับผม อ่าดู ดูให้ดูที่ผลงานนะครับผม อย่ามองราคาเป็นที่ตั้งนะครับผม ดู ความเนียนของของรอยเชื่อมนะครับ เก็บทุกจุดนะครับไม่มีจุดบอดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาประกอบเสร็จตอนไหนเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมอีกทีนะครับสวัสดีครับ